ทีนี้แล้วเราจะบอกเพื่อนๆญาติๆเรายังไงว่าเราสมควรทาน Krill Plus Inca Oil แล้วเนี่ย เราสมควรทานละได้เวลาละ ให้เช็คสัญญาณห้าสัญญาณนี้ค่ะนะคะห้าสัญญาณนี้สัญญาณแรกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะคืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย ทุกคนทราบไหมคะอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเราคืออะไร ผิวหนังจริงๆผิวหนังคือหนึ่งในอวัยวะนะคะแล้วใหญ่ที่สุดด้วย เราทดสอบยังไงถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าผิวหนังเราแห้งแตกคัน แห้งแตกคันเป็นไหมคะ ถ้าแห้งแตกคันเป็นหนึ่งสัญญาณที่บอกว่าเราขาด โอเมก้า เราขาดสารต้านอนุมูลอิสระไม่พอสัญญาณเดียวอาจจะไม่พออาจจะเป็นเพราะเรานั่งห้องแอร์เยอะไปเราอยู่ในหน้าหนาว หรือว่าแม้กระทั่งแบบเออเราไม่ทาครีม อ่ะอาจจะเป็นสัญญาณหลอกเรามาเช็คสัญญาณถัดไปค่ะ อวัยวะถัดไปคือสมอง ทำยังไงที่จะรู้ว่าเออสมองเรามันไม่ดีอ่ะ มันไม่ดีมันเบลอมันอะไรคนที่รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาเราไม่อยากลุกไปทำกิจกรรมอะไรเลยอยากนอนอยู่แต่กับเตียงเนี่ยแหละไม่อยากทำอะไรละ เนี่ยคือสัญญาณของการซึมเศร้านะคะ เคยได้ยินไหมคะคนเป็นโรคซึมเศร้าดูเหมือนโรคฮิตยังไงก็ไม่รู้เนาะอะไรเอะอะก็ซึมเศร้าไปหมดเลยนะคะโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเกิดจากสารสื่อประสาทและสมองทำงานผิดปกติเยื่อหุ้มสมองทำงานผิดปกติกันแล้วก็สื่อออกมาแต่เราจะบอกว่าคนที่ซึมเศร้าทานโอเมก้าสามไม่ใช่การรักษา นะคะ สามหกเก้าไม่ได้เข้าไปรักษาซึมเศร้านะต้องแยกกันแต่เราให้บอกว่ามันช่วยเสริมกันทีนี้ถ้าคนมีสัญญาณว่ามีความเครียดความเศร้าเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะบอกว่าร่างกายขาดอ่าอันที่สามคืออะไรดีคะ เคยแบบเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งไปนั่งไปแอร์เย็นตกลงตาปุ๊บ หลับตาแป๊บนึงตาแห้ง อ่าอาการตาแห้งก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะคะที่จะบอกว่าเออเราอาจจะขาด โอเมก้าเราอาจจะขาดสารต้านอนุมูลอิสระหรือเปล่านั่นเองนะคะเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะอาการที่สี่คือ อะไรดีคะ หัวใจถูกต้องค่ะหัวใจเอาหัวใจมันยังไงดี มันอาจจะมีการ เหนื่อยล้าเต้นผิดจังหวะนะคะอ่าตัวเนี้ย แล้วเราจะสังเกตเขายังไงดีนะคะก็คือการที่เรารู้สึกว่าเราลุกนั่งแล้วมันแบบวูบวาบมันวิววิวผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยก็จะอาจจะเป็นสัญญาณหนึ่งที่จะบอกว่าร่างกายเราต้องการนะคะ สุดท้ายค่ะสิ่งที่ห้าส่วนที่ห้านะคะก็คือก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บลุกแล้วมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรดีคะ เข่าข้อเข่าข้อแขนแม้กระทั่งข้อมือต่างๆนั่นเองก็เป็นสัญญาณพอมันก๊อบแก๊ปทุกคนอาจจะคิดว่าเราทานคอลลาเจนก็ได้ ไม่จริงๆไม่ใช่นะคะความฝืดความหล่อลื่นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เพราะเราขาดน้ำมันโอเมก้าสามหกเก้าที่คอยไปแบบเหมือนดูแลอาการอักเสบในข้อต่างๆอ่าพอเราเช็คละว่าเพื่อนเราญาติเราหรือคนที่สำคัญของเรามีอาการห้าอย่างนี้ จับตัวนี้ค่ะยัดใส่มือเลยค่ะทานซะ เพราะอะไรนะคะไม่ต้องไปตรวจร่างกายแล้วเพราะว่าสัญญาณมาแล้วนะคะสัญญาณมาบอกว่าร่างกายเราขาดจริงขาดสามหกเก้าขาดสารต้านอนุมูลอิสระนี่แหละค่ะทีนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าเวลาเราทำการวิจัยออกมาแล้วทำ หนึ่งอย่างหนึ่งเม็ดเพื่อให้เราทานเนี่ย มันก็เลยต้องมาดูแลองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดเหล่านี้นั่นเองนะคะ